ถ้าคราวนี้รัน ARK ไม่ได้แล้วแบบขึ้นว่ามีปัญหา ผมว่าชัดเจนแล้วแหละว่า ARK ผมน่าจะมีปัญหา มาลองดูกันนะว่ามันจะรันได้หรือเปล่า อันนี้ทดสอบนะครับ ถ้าใครเข้ามาก็ขอโทษไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตทดสอบนะ พอดี ผมมีปัญหา ก็ไม่ได้เป็นอะไรดินี่ มันเป็นที่ TikTok อะ เป็นนึงนะ เสียงเกมก็มา ฮัลโหล test ฮัลโหล test 1 2 3 4 ก็ไม่ได้แหลกนะ เออ ไม่กระตุกเลยนะ ก็ปกตินะ กระตุกหรอ ก็ไม่นี่ยังเห็นบอลโต้ขยับอยู่ เออ นี่ก็ขยับแล้ว เออ เอ้า มันเป็นที่อะไรวะ ไอ้เหี้ยเข้ เน็ตกูส้นตีนสุดๆ เนี่ยก็ไม่ได้